ครับ กิตติครับผม เพจ Facebook กิตติคนคำนวณครับ สวัสดีกันคลิปนี้ ขนมลาวครับผมพี่น้อง ขนมลาวประจำวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2025 ครับนะ ลาวพัฒนาเอง คือเก่าคือเดิมครับนำเสนอด้วยรูปแบบเลขวินหาโตครับ มื้อนี้ครับเลขวินหาโต 2 3 4 5 6 2 3 4 5 6 เลขเด่น2โตครับ 2 กับ 6 ครับตำแหน่งที่ 1 กับตำแหน่งที่ 5 ครับผม วิ่งลูดตัวเดียวครับผม วิ่งลูดสิลูดก็ได้สิลูดไปเลขชุด2โตก็ได้ หรือสิเอาไปวิ่งก็ได้ครับผมนะ วิ่งลูด6ครับผม แต่ว่าขนมลาวนะครับลาวพัฒนานี่ สิมา ลักใดก็ได้อยู่นะ ขอให้โตเด่นมากนะครับเนาะ สมมติว่ามื้อนี้วิ่งรูด6เนาะ สิมาหลักพันก็ได้มาหลักร้อยก็ได้ มาหลักสิบก็ได้มาหลักหน่วย ก็ได้เข้าชุด2ตัวอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันใส่เลข4ตัวในการ จัดรางวัลนะครับเนาะ เอา2ตัวเน้นๆครับ 6 2 6 5 2 5ครับ6 2 6 5 2 5 3ตัวเน้นๆ5 6 2 3 6 2 4 6 2 5 6 2 3 6 2 4 6 2ครับ มันหมานสุขผูสุขคนครับ วันที่3ที่ผ่านมาครับ ผลรางวัลเนาะ ผลขนมลาวเนาะ2897 2897 ผมว่าง4 5 6 7 8ครับ4 5 6 7 8เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะ8กับ4เด่น วิ่งรูด4ครับเปลี่ยนตำแหน่งตัวรูด เอา ถ้าจับตำแหน่งที่หารูดงวดที่แล้วจังหน่อยๆก็จะได้เลขรูดอยู่ครับ เนาะ8 2 2 8นะเนาะ3ตัวบนเสียดายแต่ หลัก10นะครับ8 9 7พนะ จริงๆ8 7ก็เป็น2ตัวเน้นๆผมเด้แต่ว่ามันอยู่คนละฝากกัน <laughs> มันมาอยู่ติดกันนะครับ เอา แนวทางที่ผมนำเสนอนะครับถ้าเชื่อมั่นในแนวทางก็ใส่งานเฉพาะ2ตัวกับ3ตัวเน้นๆอย่างที่บอก อย่างที่เรา ไปเมื่อข้างต้นนะครับ6 2 6 5 2 5นะครับ5 6 2 3 6 2 4 6 2ครับผม แต่ว่าถ้าอยากเพิ่มความเป็นไปได้ครับพี่น้อง หนึ่งละเลขเด่น2ตัวเนาะ2กับ6เอาไปวิ่งกับเลขวิ่นหาตัวด้านบนเนาะก็จะเป็น2 2 2 3 2 4 2 5 2 6นะครับ 62 63 64 65 66 เป็น 10 ชุดครับ กลับแล้วสิเป็น 12 ชุด กลับแล้วสิเป็น 16 ชุด เพราะว่า 22 66 เลขเบิ้ลบ่ต้องกลับ แล้วก็มีเลข 26 62 แต่มันกลับอยู่แล้วเนาะ 4 ชุดนะเนาะ เวลากลับแล้วมันเลยเป็น 16 ชุด บนล่าง 32 ชุดนะครับ ถ้าเลขชุด 2 ตัวมาอยู่ในนี้นะครับ ใน 16 ตัวนี่ก็ได้กำไรอยู่ครับ บ่ว่าสิมาบนหรือล่างอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ถ้ามาทั้งบนทั้งล่างนี่แฮ่งสนุกสนานครับ อย่างเช่น 52 64 โอ้โห แตก 3 ตัวบนพร้อม <laughs> 5264 เนาะ ถ้ามาจั่งซี้ เลข 2 ตัวก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ แถมแตก 3 ตัวอีกต่างหาก <laughs> หรืออีกแนวทางหนึ่งครับ เลขรูดครับ รูดเป็นเลขชุด 2 ตัวนะครับ เลข 6 มื้อนี้เนาะ 61 62 63 64 65 66 67 68 69 60 นะครับ กลับแล้วที่เป็น 19 ชุดนะครับ 19 ประตู เพราะว่า 66 บ่ต้องกลับ บนล่าง 38 ชุด คือเก่าครับ อยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรได้ครับ บ่ว่าสิมาบนหรือล่างอย่างใดอย่างหนึ่ง ยิ่งถ้ามาบนทั้งล่าง ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ถ้า 6 มาบนมาล่างนี่ ยิ่งได้กำไรเข้าไปอีก สมมุติว่า 62 64 โอ้ย มียิ้มเลย แตก 3 ตัวพร้อม แตก 4 ตัวพร้อม <laughs> นะครับ แล้วก็เลข 5 ตัวครับ 2 3 4 5 6 วินเป็นเลขชุด 3 ตัวแบบบ่เบิ้ลบ่ต้องมาหา มัน 10 ชุดครับ ผมวินเป็นเลขเน้นๆไปแล้วเนาะ 52 562 362 462 อีก 7 ชุดที่เหลือพี่น้องไปวินเพิ่มเติมแล้วกันครับเนาะ แนวทางเลข 2 ตัวมีอีกวิธีการหนึ่งคือเลขชุด เลขวิน 5 ตัวเนาะ วินเป็นเลขชุด 2 ตัวได้ทั้งหมด 25 ชุดครับผม ก่อนหน้านี้ผมวินเลข 2 กับเลข 6 แล้วเนาะ เหลือ 3 4 5 วินแบบเดียวกันครับ 32 33 34 35 นะครับ 42 43 44 45 46 เมื่อกี้ลืม 36 เนาะ 52 53 54 55 56 นะครับ 15 ชุด บวกกับ 10 ชุดก่อนหน้านั้นเนาะ 2 กับ 6 เป็น 25 ชุด บนล่าง 50 ชุดครับ ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไร และทั้งหมดทั้งมวลที่เว้านะครับ แนวทางเลขชุด 2 ตัวเนาะ มันมีชุดเน้นๆอยู่ในหั้นอยู่แล้วนะครับ ไปบวกราคาเพิ่มเอา ไปเจาะเอากับตัวเจาะเนาะ อ่ะ เอาซั่นดีกว่า ไปเพิ่มราคาตัวเจาะนะครับ แต่เชื่อมั่นนะกับตัวเจาะนะครับ โอเคครับ มันหมานสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ